บอกเขาให้ดูสกินแคร์
เออ
มึงไปดูอะไรตรงโน้นล่ะแป๊บนึงกูสงสารพี่ตั๊กอีนี่มันถืออยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วอีนี่ไม่ถืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ตั๊กมันก็มองกูนู่นมองอีนี่ไม่มองกู
เออ
ไอ้
พี่แดงช่วยหนูด้วย
ไม่ ผมมองทั้งสองอย่าง
ไอ้แยง
ใช่
ไปแย่งมุม
ไอ้แยง
ใช่
กูบอกเขาให้ดูสกินแคร์
เออ
มึงไปดูอะไรตรงโน้นล่ะ
เออ
อะไรฮะ
มึงส่องลง
มองแผนมองแผนมองแผน
มา
เออ
มองโรงงานอยู่ โรงงานคั่วอยู่
โรงงานดีไหม
อยู่ที่ขาวใหญ่ไง
โรงงาน
เฮ้ย
ดี
อยู่ที่ขาวสวยไงเออ
โรงงานดีไหม
เออได้
ดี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 
โรงงานแม่เลยนะ
อะไรฮะ
โรงงานแม่เลยนะ
โรงงานแม่มาเองไงเนี่ย
ขาวสวย
อ่ะเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยเออไลฟ์สดเสร็จที่มีเหนื่อยเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เนี่ยซอฝันในตำนานเลยซอฝันเขาคือซอฝัน
เออ เออ ขายดีขายดี
เออต้องมาดูกระแส
เออ
โอ้แต่หนูไม่ไปเลยพี่หนูกลัว
ทำไมกลัวทำไมอ่ะ
หนูกลัว
ตอนนั้นเรื่องอย่างก็
อ่ะ
เออตอนนั้นเรื่อง
แม่ยังไม่สั่งหาไหนวะ
กูบอกกูก็ข้าวกูก็ข้าว
ไม่จะเป็นข้าวอีกรอบ แม่ก็ไปเปิดเบิ้งที่หลังเอา
อ๋อเปิดที่หลังค่ะ
แล้วมันเป็นไม้สวยรวยกระเช้าอยู่รายการคน
รายงานตัวได้ตอนไหนวะ ก็เดี๋ยววันนี้เพิ่งเจอครั้งแรก
มึงคุยกันข้างใน
เออแล้วก็
พี่ความ
เรา
professional เขาก็ใช้ไปก่อนไง
ก็ติดตามหมดกระแสเออมันก็เจอครั้งแรกเออไม่คิดว่ามันจะพูดเก่งขนาดนี้
พูดเก่งพูดเก่ง
เออถ้า
เธอแอบไป
ขอเสียงพี่ตั๊กหน่อย
เธอแอบไปตำมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยกูพูดทั้งวันแล้วนะเนี่ย
ไม่ทำ
โอ้เพื่อน
เออ
ไอเนี่ยจุ๊บจับอะไรเนี่ย
ก็มันใครต้องสอนไม่ค่อยว่าง
อ๋อเดินสายเก่งมาก
เดินสายไม่ใช่สายเดินไปสอนอ
พี่
ผี
หนูเลิกแล้วหนูเลิกแล้วหนูขายของอย่างเดียว
โอเคโอเคเป็นอะไรเนี่ย
ทุกคนขอบคุณนะ